สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 7 กันยายน 2566 นะคะ เอาละเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะคะ มีการแจกเจ้าน้องแมวตัวนี้นะคะ ชื่อโพบี้เป็นน้องรุ่นที่ 4 แล้วน้องก็เป็น special ด้วยนะคะ ซึ่งน้องมี2สีเนาะน้องจะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ ราคา 100 silver เนาะก็เลยเรียกว่าแจกทีนี้แม่บ้านคือจริงๆแม่บ้านชอบน้องมากนะแต่ว่าเสียดายตรงที่แม่บ้านชอบมังกรแดงมากกว่า ก็ถ้าใครจะทำแบบแม่บ้านสามารถทำได้นะคะ เพราะน้องเป็นประเภท special หรือว่าเป็นประเภทพิเศษนะคะ สามารถเอาไปผสมกับมังกรแดงได้นะคะ ซึ่งสามารถทำให้มังกรแดงเป็น tier 4ได้แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบมังกรแล้วว่าชอบน้องแมวก็ใช้น้องแมวไปนะคะ โอเค วันนี้นะคะกล่องเพิร์ลฉลอง cross-play นะคะ ราคา 3,000 บาท โดยที่ไม่ได้1แถม1นะ แต่ก็คุ้มอยู่ถ้าใครอยากจะเติม 3,000 อยู่แล้ว แนะนำให้จัดอันนี้นะคะ เพราะว่าคุณเติม 3,000 นะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยจะได้ไปทั้งหมดเดี๋ยวนึงนะ ประมาณ 3,605 Pearl นะคะ ก็คือได้เพิ่มมา 605 Pearl เนาะเพราะมัน3โอเค ใช่ 3,605 Pearl นะคะ แล้วก็กล่องเลือกรับชุดพรีเมียมได้ 2 กล่องเลยนะคะ ก็คือจะเอาไปรอย่อยเป็นคอหรือยังไงก็ได้แล้วแต่เนาะ โอเค อันนี้ แพ็กเกจ all in one นะคะ คุ้มอยู่นะอันนี้คือราคา 651 บาทนะคะ ได้รับไปเลยกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องนะคะ VIP 30 วัน 1 อัน กล่องเลือกรับแห่ง 20 วัน 1 อันนะคะ ก็คือพวกนี้ก็คือเป็นพองคาปาซิลหรือหนังสือลับโอมูลนะคะ แล้วก็น้อง maid 2 ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคูปองลดราคา 10% ให้ด้วย กล่องเลือกนะ ส่วนตัวเชียร์ให้เลือกเป็นพอคามาซิลหรือหนังสือลับโอมูลนะคะ เพราะว่าตำรา 2 อันนี้มันค่อนข้างจะแบบหาในเกมก็ได้หรือรอแจกดีกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ค่อยรู้สึกว่าจะคุ้มที่จะเอาเงินเปย์สักเท่าไหร่เนาะโอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจปริศนาจ้า ราคา 504 บาท อันนี้เป็นกล่องสุ่มชุดแฟร์นะคะ โดยที่เป็นสุ่มชุดแฟร์ทุกอันเนาะ คือไม่มีหินคอนนะคะ เท่าที่ดูในกล่องถือว่าคุ้มอยู่นะคะ แต่ราคาก็แอบจุกนิดนึงก็คือ 500 บาท แต่คุณได้แฟร์แน่ๆ ทีนี้ ในกล่องเนี้ยมันจะมีแฟร์กล่องอาวุธเซตอาวุธชุด กล่องสืบทอดพลัง กล่องพรีเมียมแบบ 1 กับแบบ 2 นะคะแล้วก็มีโอกาสได้ 2 กล่องหรือว่า 2 ชุดด้วยนะคะ แล้วก็มีกล่องชุด reboot ด้วย ปัญหาคือถ้าใครเกิดเปิดได้กล่อง reboot แล้วอย่างแม่บ้านเล่นดาคาเนียดาคาเนียไม่มีชุด reboot นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นชุดแรกของนางแทนประมาณนั้นนะ ซึ่งแม่บ้านมีแล้วไง มันก็จะแบบไม่คุ้มเนาะ แต่ถ้าใครคิดว่าจะเอาวันนี้มาย่อยหินครอนก็โอเคนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีชุดอย่างเงี้ยจัดแพ็คนี้คือคุ้มนะคะ เพราะว่ามันลดราคาด้วย โอเค ต่อไปนะคะ แพ็กเกจปริศนาอันที่2นะคะ ราคา304 บาท กล่องนี้นะคะ สุ่มต่ำสุดจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกทิฟฟอนมาหมอดหินคอน130 อัน ความทรงจำช่าง22 อัน แล้วก็มีกล่องเซตอาวุธชุดด้วย มีกล่องชุดพรีเมียมนะคะ แล้วก็มีกล่องชุดปาร์ตี้คอสเพย์กล่องชุดบัดดี้สูงสุดหลาย ๆ อย่างก็จะเป็นหินคอน2,500 fame stack 100 อะไรประมาณนี้ หรือว่ากล่องอันนี้อีก10 กล่องนะคะ ก็กล่องสุ่มอะเนาะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มผจญภัยฤดูหนาวนะคะ เคยเข้ามาตอนปีที่แล้วก็คืออันนี้ขนของเก่าเป็นกล่องสุ่มมาขายให้ใครอยากจะลุ้นดวงลุ้นอะไรก็ลองดูนะจ๊ะ ก็นะซื้อกล่อง2กล่องเนี้ยถือว่าถ้าดวงดีก็คุ้มแต่ถ้าดวงไม่ดีก็แอบไม่คุ้มนะคะ แต่ว่ากล่องปริศนาอันแรกที่เป็นชุดแฟร์เนี่ยคุ้ม เพราะในกล่องนี้ไม่มีหินคอนนะคะ ก็เลยคุ้มนะคะ คือยังไงได้แฟร์แน่ๆตกชุดหนึ่งแต่ชุดไหนเท่านั้นแหละ นะ แล้วก็แพ็กเกจปริศนาแบบที่3นะคะ อันนี้ราคา352 บาท จะเป็นกล่องผจญภัยของมานีกับกล่องเครื่องจักรมานีนะคะ ก็กล่องเครื่องจักรมานีข้างในจะมีกล่องชุดมานิสหนังสือรับโอมูล15 วันพอเป็น15 วันหินคอ 1,000 อัน ติ๊กตัวติ๊กตอกแล้วก็ผลพลอยได้จากมานีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น fame stack 50แล้วก็มี ชุดแฟร์ด้วยนะคะมีความสตางของช่าง200 อัน ถ้าดวงดีหินคอน 5,000 อัน 2,500 อันอะไรประมาณนี้ กล่องปาร์ตี้ชุดคอสเพย์กล่องชุดฮาโลวีนสยองขวัญนะคะ ต่อไปนะคะ กล่องแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ6นะคะ ราคา300ไม่ใช่300ขอโทษ 3,120 บาทนะคะ รับไปเลยจุกๆ แต่ว่าก็เป็นกล่องอาวุธชุดพรีเมียมแบบที่2นะคะ ทุกคนราคา อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ 3,000 กว่าบาทนะคะ รับไปเลย6ชุดจุกๆเลย อันนี้กล่องพรีเมียม4เซตนะคะ แต่เป็นพรีเมียมแบบ2นะจ๊ะย้ำอีกทีนึง ราคา 2,240 บาท พรีเมียมแบบ2อ่ะ มันไม่ใช่ชุด Awake นะคะ บอกไว้ก่อน ฉะนั้นคือถ้าใครอยากได้ชุด Awake คือไม่ต้องซื้ออันนี้ แต่ถ้าใครจะเอาไปย่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะ ต่อไปกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม2กล่องนะคะ เป็น1แถม1ราคา800 บาทนะคะ ไหนดูซิ กล่องเลือกรับชุดพรีเมียม คือกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมนี่น่าจะเลือกชุดพรีเมียมให้ทุกกล่องเลยได้ทุกชุดเลยไหมที่เป็นชุดพรีเมียมอะเนาะน่าจะใช่นะคะ เพราะมันใช้คำว่ากล่องเลือกรับนะ แต่ยังไงใครซื้อแล้วก็มาบอกกันได้นะคะ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ หรือว่าชุดประจำอาชีพอันแรกอะของทุกๆอาชีพเนาะราคา680 บาท รับไปเลย2กล่องจ้า อันนี้แพ็กเกจเลือกรับสัตว์เลี้ยงแรนะคะ ก็ราคา324 บาท รับโดยสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีเลือกได้2ตัวนะคะ เลือกซ้ำได้ก็จะมีหมีขั้วโลก น้องเม่น ลามะ หัวหน้าโจรส์หมาป่า3สีนะคะ แล้วก็น้องแมว3สีนะคะ ต่อไปแพ็กเกจเลือกรับสัตว์เลี้ยงคลาสสิกราคา264 บาท ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงหมวดคลาสสิกนั่นเองนะคะ ลองมาดูแล้วกันว่าอยากได้ตัวไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาต คือมันเยอะเนาะ มันหลายตัว อ่ะ ต่อไปนะคะ แพ็กเกจฝึกม้าฝีเท้าจัดนะคะ ราคา392 บาท อันนี้ก็ เหมือนจะพอได้อยู่บ้างไม่แน่ใจว่ามึงนะ ใบเปลี่ยนทักษะพานะ5อันนะคะ ใบละ60 บาทเนาะ6 5 30ก็เป็น300อ่ะ ก็คือซื้อใบเปลี่ยนทักษะพานะ5ใบ แล้วก็ซื้อหินคอน200อันในราคา392 บาท แล้วก็แถมของอเวกมา10อัน อันนี้ก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมก็รู้สึกตัวมองว่าไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าหินคอนอย่างเงี้ยเราย่อยชุดแฟร์มันดูคุ้มกว่า แต่ถ้าใครอยากได้อะอยากได้ก็ไม่ว่ากันนะถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะไม่ได้ลดราคาอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อนะคะ ไม่ว่ากัน โอเค ต่อไปใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะนะคะลดราคานะคะ เหลือ 1,880 บาทจ้า ซึ่งมันได้ใบเปลี่ยนทักษะต้องบอกว่าได้ใบเปลี่ยนและค่าประสบการณ์ลมหายใจแรงกายแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ อันนี้ถ้าใครแบบอยากจะจัดอยากจะเปย์ก็ ซื้อได้เลยถึง 20 กันยายนนะคะ รอบนี้หลายๆอันคือถึง 20 กันยายนนะ แล้วก็มี 10 บาทจะบอกราคา 10 บาท 10 เอย 10 ใจนะคะห่อหินคอนอัศจรรย์นำไปสุ่มกันเด้อ แล้วก็มีพอน้ำตาของเอลิออน 3 อันนะคะ หนังสือรับช่างตีเหล็ก 1 อัน 10 บาท ใบฝึกทักษะพนะ 10 บาทอ่ะ อันนี้คุ้มอยู่นะ แล้วก็จริงๆ 10 บาทอะถ้าเราชอบอันไหนซื้อเลย เพราะมันแค่ 10 บาทเองนะคะ แล้วก็ต่อไปหินคาถาตอกตายเทม 1 อันนะคะ ความสามารถของช่าง 3 ชิ้น น้ำบริสุทธิ์ผู้ดำ 2 อัน ตำราต่อสู้ปิดผนึก 1 วัน 3 อันนะคะ แล้วก็แบบ life skill 1 วัน 3 อันด้วย อันนี้ได้อยู่นะ อย่างที่บอกคือแบบใครอยากได้ไปคูณก็คือแบบ10 บาทเอง โอเค ใช้ได้อยู่ อ่ะ วันนี้นะคะ ลดราคาชุดอสูรราชา เหลือ 600 บาทนะคะ ของสไตรเกอร์นะคะ แล้วก็ น้ำหนักนะคะ ลดราคาด้วย ค่ายเต็นท์ลดราคาเหลือ 1,200 บาทนะทุกคน แล้วก็น้ำหนักลดราคาทั้งหมดเลยนะคะ แบบแยกเนาะ ช่องเบสนะคะ อย่าลืมมาเช็คกันด้วยว่ามีอันไหนที่น่าสนใจบ้าง วันนี้ยังไม่มีชุดใหม่ของตัวผู้ชายหรอเดี๋ยวไปบ้างขอดูหน่อย จำได้ว่ามันต้องมีของสไตรเกอร์ใช่ไหมตืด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 สไตรเกอร์อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> ฉันก็หาเจอแหละปุ๊บถ้ากดไปมันจะเจอไหม ชุดผู้ชายยังไม่เข้าสินะ เพราะวันนี้เรามีเรื่องแบบคอสเพย์อะไรด้วยนะคะ มันก็เลย ยังไม่เอาเข้าหรือจะอัปเดตตามมาทีหลังหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้คือยังไม่เห็นอะคือตอนนี้คือชุดใหม่มันยังไม่มีของตัวผู้ชายอะค่ะ โอ้หรือแม่บ้านต้องไม่เข้าตัวผู้ชายเนาะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไม่มีชุดใหม่ของเราผู้ชายเนาะของสายของเราน่าจะโดนเลื่อนเป็นพุธหน้านะคะ โอเคก็เดี๋ยวรอกันไปก่อนเนาะเพราะว่ามันมีเรื่องการเซิร์ฟ cross play เข้ามาคั่นพอดีนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ร้านค้าเพิร์ลก็มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย